เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาพูดภาษาต้นไม้กันค่ะ คำว่าไม้รอเจ้าของ ถ้าเพื่อนๆเป็นแม่ค้าหรือเป็นนักช็อปต้นไม้ คำว่า ไม้รอเจ้าของคือ ต้นไม้ที่สามารถเลือกเจ้าของเองได้ ต้นไม้ต้นนั้น ถึงแม่ค้าจะขายถูกยังไงก็จะไม่มีคนซื้อจะไม่มีคนมอง แม้บางคราว แม่ค้าขายเท่าทุนไม่ได้บวกกำไรก็ไม่มีใครอยากได้ต้นไม้ต้นนั้น แต่เมื่อเจอคนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่ต้นไม้อยากไปอยู่ด้วย คนคนนั้นจะซื้อต้นไม้โดยไม่ต่อแม้แต่คำเดียว นั่นคือเรื่องราวของต้นไม้หาเจ้าของ คราวนี้เรามาดูต้นไม้ที่เลือกจะอยู่กับเจ้าของ ต้นที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆ คือเศรษฐีวินสัน อดีตเคยมีราคาหลักแสน ต้นนี้เป็นไม้ยกยอดค่ะ ส่วนลำต้นเดิมเราได้ตัดข้อตาเพาะ ได้ต้นใหม่ขึ้นมาก็ด่างฮาร์ปมีราคาทุกต้นค่ะ แต่ต้นที่ยกยอดขึ้นมากลับกลายเป็นเขียวเพิ่งจะเริ่มให้ด่าง เห็นไหมคะเพื่อนๆ ยอดที่เรายกขึ้นมาด่างฮาร์ปยังสวยเลยค่ะ ส่วนอีกใบหนึ่งเผือก ก็ช้ำน้ำเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ พูดง่ายๆเศรษฐีวินสันต้นนี้ของเราหยุดมีราคาไป5ใบค่ะ ใบใหม่ออกมากลับมาฮาร์ปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไม้หลักแสนเหลือราคาหลักร้อย ไม้ที่รักเจ้าของค่ะ